สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สาม พฤศจิกายนนะ คุณได้ไพ่ตัวเองนะคะ Temperance แต่ว่าขึ้นมาแบบกลับหัว ส่วนเขาเป็น Hermit ที่กลับหัวนะคะ วันนี้อาจจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะ ในคู่รักที่มีปัญหานะคะ ก็ไพ่ Temperance เนี่ยปกติมันหมายถึงความ balance เมื่อมันขึ้นมากลับหัวเมย์มองว่าตอนนี้คุณสองคนกำลังพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์มัน balance นะคะ ความสัมพันธ์ที่มัน off balance อยู่ในตอนนี้คุณกำลังเร่งที่จะปรับตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะ ต่างฝ่ายต่างยอมที่จะปรับตัวนะ ส่วนตัวเขาเนี่ยนะคะ พลังงาน Hermit ที่กลับหัวบ่งบอกว่าออกมาจากโหมดเงียบนะคะ ถ้าใครเนี่ยมีปัญหากันถึงขั้นบล็อกกันก็คือแฟนคุณเขาจะ unblock คุณนะในวันนี้นะคะ เขาจะยอมเคลียร์คุณเขาจะยอมคุย ส่วนตัวคุณก็ยอมที่จะปรับตัวนะคะเพื่อที่จะทำให้เขาและคุณเนี่ยมีความสุขนะคะ มีความสัมพันธ์ที่มันราบรื่นเนาะคุณได้พลังงาน compromise นะคะ ตรงตัวก็คือการเจรจากันนะคะ การปรับความเข้าใจนะ ยอมกันนะคะ อะไรยอมกันได้ก็ยอมอะไรแบบนี้นะคะ เป็นไปในทิศทางของเอ่อประนีประนอมทั้งสองฝ่ายนะ ไม่ใช่ว่ามีฝ่ายไหนอ่ะที่ยอมอยู่ฝ่ายเดียวนะคะไพ่ past life relationship คุณสองคนมีความเป็นเนื้อคู่กันนะคะ มาตั้งแต่อดีตชาติ นั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีปัญหาในความสัมพันธ์กันก่อน ถึงจะสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ แล้วก็จะครองรักกันตลอดไปนะคะ